สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พามาที่ตลาดวโรรสนะคะ หรือคนเชียงใหม่เรียกว่ากาดหลวง ก็คือเป็นโซนเกี่ยวกับขายของฝากต่างๆเนาะ นักท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างชาติมาเยอะมาก มาซื้อของฝากกันอะไรอย่างงี้เนาะ เห็นต่างชาติอะเขาก็เริ่มมากันที่นี่กันเยอะแล้วนะ โดยเฉพาะร้านนี้ค่ะ ไส้อั่วดำรงมีใครรู้จักบ้าง คนซื้อเยอะมากเลยนะ คือเราอะไม่เคยกิน นี่อยู่ข้างหลังนี่เลย ไส้อั่วดำรง คนเยอะจริงๆทุกคน ขายหมูทอด ไส้อั่วแคบหมูนะคะ แต่ถ้าแบบว่าเป็นร้านอื่นๆนะเขาก็จะขายคล้ายๆกันนะ แคบหมู ไขมัน หมูกระจกผลไม้อบแห้ง แหนม คนเหนือเรียกว่าจินส้ม จินส้ม ขายคล้ายๆกันเลยนะทุกคน ถ้าใครอยากกินขนมหวาน แต่ไม่แน่ใจมาเปล่า มันคือร้านนี้ไหมนะ เดี๋ยวขอหาเดินหาดูก่อน มันจะมีร้านขนมหวานที่เพื่อนเราอ่ะชอบกิน ขนมหวานร้านนี้ไหมนะร้านนี้ ร้านของหวานนี้นะคะทุกคน เป็นร้านที่แบบอยู่มานานแล้วแหละ เราเคยเห็นเพื่อนเราสั่งซื้อกินสมัยแบบว่ามัธยมอะไรเงี้ย ก็เลย <laughs> ได้มาลองแล้ว <laughs> สั่งไปเป็นสาคูถั่วดำ แล้วก็ บัวลอย อันเนี้ยมันอะไรสักอย่างเนาะ แล้วก็อีกอันเป็นกล้วยบวชชีจ้า เจ้า
พอก็
พอละ
เจ้าเป็น 60ลูก
เจ้า โอนได้กับแม่
ได้กับลูกเงินไง
60นะเจ้า
เจ้า
โอนแล้วค่ะ
เจ้า
ขอบคุณเจ้า
ค่ะค่ะ
ร้านนี้ ลองกินดูคือเราไม่เคยกินนะ แต่เคยเห็นเพื่อนเราซื้อ ปกติไม่ชอบกินขนมไทย แต่ก็ จะเปิดใจนะคะ <laughs> เดี๋ยวลองไปชิมที่บ้าน ส่วนชั้น2อะทุกคนเขาก็เป็นขายเสื้อผ้านะ เนี่ยตรงนี้เหมือนจะเป็นโซนใหม่ มีอาหารมั้ง แล้วก็จะเป็นเสื้อผ้าต่างๆ เสื้อผ้าเมืองชุดเหนือนะคะ ก็เดินขึ้นบันไดไปชั้น2ได้เลย เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไป ศูนย์อาหารของตลาดวโรรสนะคะ มันจะแบบขายพวกน้ำเงี้ยว ข้าวซอยต่างๆ นี่ข้างล่างนี้เลย มีหลายร้านให้เลือกเลยนะทุกคนร้านน้ำข้าวซอยเอ้ยไม่ใช่ ขนมจีนนะต่างๆนะทุกคนกินตรงนี้กันได้เลย น้ำยาปลาน้ำเงี้ยวน้ำยากะทิ ได้ของครบตามออเดอร์เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน เกินด้วยซ้ำจัดหนักจัดเต็มเนาะคนกรุงเทพมาเที่ยวทั้งทีนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปสถานที่ต่อไปที่ถ่ายไอตลาดตะเกีย ร้านกับข้าวอ่ะก็คือ ใครอยากกินก็คือแวะกินได้เลยมีหลายๆร้านให้เลือกเนาะแต่ส่วนเราขอเลือกลุงประกิตเหมือนเดิม <laughs> เดี๋ยวจะพาเพื่อนสาวของเราไปกินลุงประกิตนะคะ โอเค let's go.
และร้านอาหารที่เราจะพาทุกคนมากิน ในวันนี้นั่นก็คือ ข้าวซอยลุงประกิตอีกแล้วค่ะทุกคน แต่ว่า EP นี้จะเป็นสาขา2นะคะ ซึ่งสาขา2อะห่างกับสาขา1อะ โลนึงไม่ถึงโลด้วยซ้ำก็คือมันไม่มีที่จอดตรงสาขา1อะเราก็เลยมาสาขา2ง่ายๆตามนั้นเลย แล้วซึ่งเหลือแค่ข้าวซอยเนื้อไม่เป็นไรเพราะเรากินข้าวสวยมาอยู่แล้วจ้า Camera is first นะคะ หน้าตาดูดีเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือร้านนี้คนทำคนเดียวก็จะได้ช้าหน่อยนะคะทุกคน ถ้าสาขาหนึ่งอ่ะ คนเยอะรอคิวนาน แต่พอได้คิวแล้วได้ของเร็ว แต่อันนี้คือโต๊ะว่างเรามาตอนประมาณบ่ายสามจะบ่ายสาม ร้านปิด 4:30นะคะ หน้าตาน่าทานเหมือนเดิม หอมเหมือนเดิม นี่เนื้อ ขอตัวไปกินก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวจะพาไปร้านไหนติดตามดูค่ะ วันนี้พามากินร้านก๋วยเตี๋ยวที่แบบค้นพบโดยบังเอิญข้างทางเขาเขียนว่าก๋วยเตี๋ยวกะปิ ซึ่งที่เชียงใหม่อ่ะไม่เคยเห็นเลยอ่ะมันก็เหมือนถ้าเป็นจังหวัดอื่นอ่ะก็จะเอากะปิใช่ไหมแล้วก็เอาใส่ไว้ตรงขอบจานขอบถ้วยแล้วก็เอาพริกสดอ่ะแบบจิ้มกินกับก๋วยเตี๋ยวอะไรประมาณเนี้ยเห็นร้านนี้ร้านแรกในอำเภอสันป่าตองเนาะเราจะมาลองกินกันโดยเราใช้ช้อนใหม่เอาลองนิดนึงก่อนเนาะ วัดกะปิแล้วเอาแปดข้างแปดข้าง <laughs> น้อยก็ เอาแบบเอาใส่ไว้ตรงข้างๆแล้วก็จิ้มเงี้ย
แล้วก็กินก๋วยเตี๋ยว
อ๋อแล้วก็กินก๋วยเตี๋ยวแล้วก็เอาอันเนี้ยเข้าปากเลย ลองดู มีเนื้อด้วย อันนี้กินนี้ก่อน
น่าจะเค็มๆนะเค็มๆเผ็ดๆดี
ไม่ต้องปรุงใส่น้ำปลาเพิ่มหรอ แปลกดี <laughs> ปกติเขามีที่จังหวัดไหน นครพนม ก็เลยดีเพิ่มอรรถรสเนาะ <laughs> ขอตัวไปกินก่อนนะคะ และสถานที่ต่อไปนั่นก็คือคาเฟ่เก๊าไม้ลานนานะคะทุกคนเป็นคาเฟ่ชื่อดังอยู่เนาะของอำเภอสันป่าตองนะคะ เคยมาแล้วแหละ แต่ว่าอยากจะพาทุกคนมาดูบรรยากาศนะคะว่าความเก๊าไม้ลานนาทุกคนเก๊าไม้สมชื่อ เก๊าไม้แปลว่าใต้ต้นไม้แบบโคนต้นไม้อะไรประมาณนี้เนาะนั่นเลยค่ะทุกคนบรรยากาศก็คือธรรมชาติสุดๆบวกกับ signature ของเขาจะเป็นพวกแบบโรงบ่มนะโรงบ่มแบบตามหลังๆอย่างเงี้ยโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปสั่งเครื่องดื่มกันก่อนค่ะ หมกเกียงหมกเกียง น้ำแข็งเยอะเกิน ใครรู้จักมะเกียงบ้าง เป็นขนมที่ทำมาจากมะเกียง เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ตรงนี้นะคะ รสชาติของมะเกียงอะ ที่เป็นลูกๆอะมันจะเป็น ลูกกลมๆประมาณเนี้ย สีม่วง แล้วรสชาติมันจะออกเปรี้ยวแล้วก็ฝาด แต่ก่อนอะสมัยเด็กๆอะก็คือเราก็จะไปเก็บที่ต้นมา เก็บมาเป็นถุงนี้ ก็ไปคลุกกับน้ำตาลพริกอะไรเงี้ย อร่อย แต่ถ้าตอนสมัยเด็กตอนนั้นอะยังไม่ชอบเพราะว่ามันฝาด เป็นเด็กก็ไม่ชอบฝาดอะไรฝาดๆก็แปลกๆไม่อร่อย แต่พออย่างเงี้ยเอามาทำเป็นขนมอะอร่อยมาก เป็น white chocolate ใช่ไหมแล้วก็พอหั่นออกไปก็จะมีไส้ข้างใน มีครีมสีขาว แล้วก็มี บิสกิต crumble อยู่ข้างใน อร่อยดีค่ะ ส่วนน้ำสั่งเป็นโกโก้ไม่หวาน เพราะว่าวันนี้เรากินหวานไปเยอะแล้ว ขม ต้นนี้แปลกมากเลยอะมะเดื่ออุทุมพร กินได้ไหม <laughs> แล้วทำไมมันมาขึ้นตรงลำต้นอย่างนี้เนี่ย เจ๋งดีอะอุ้ยอันนี้เยอะมาก ว้าวทำไมออกมาเป็นยวงอย่างนี้ล่ะคะ ไปเดี๋ยวพาเดินเที่ยวกัน โบราณสุดๆเลยตรงเนี้ย ไม่รู้ว่าคืออะไร แต่ตรงเนี้ยแฉะมาก <laughs> ออกก่อน นี่และตรงนี้เลย เหมือนเขาจะเปิดเป็นแบบรีสอร์ทที่พักอะไรอย่างนี้ด้วยอะ่ะ เขาชอบมาถ่ายรูปกันตรงนี้เนาะ แน่ว้าวว้าวสวยสวยสวยตรงกำแพงมันเป็นต้นตีนตุ๊กแกหมดเลยอะใช่ไหมเขาเรียกว่าตีนตุ๊กแกมันจะแบบไต่ขึ้นไปทั้งหลังเลย โอ้โห สวยงามแบบธรรมชาติอะไรเงี้ย ต้นไม้ใหญ่มากสมกับชื่อเก๊าไม้ลานนา ทำไมมันต้องกว้างขนาดนี้วะจบไง ตรงนี้สวยมากเลยทุกคน เดี๋ยวเราจะไปนั่งถ่ายรูปกันตรงนี้นะคะ รอดูรูปเลย ทุกคนคะจากที่เห็นนะคะ ตรงข้างหลังเนี้ยมันก็จะเป็นแนวของโรงบ่มเนาะโรงบ่มยาสูบเป็นฟาร์มที่ตุ้งเซี่ยวเนาะอยู่ในอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่นั่นเองค่ะ ถ้าใครสนใจอยากมาเที่ยวที่นี่เนาะมุมถ่ายรูปเยอะมากต้นไม้เยอะแบบว่าร่มรื่นนะทุกคน แล้วก็ราคาเครื่องดื่มกับของหวานอ่ะก็คือราคาในตัวเมืองเลย ถึงแม้ว่าจะอยู่ต่างอำเภอนะคะทุกคน ลองมาแวะกันได้ เห็นที่นี่มีเป็นรีสอร์ทด้วยเนาะ แล้วก็สามารถจัดงานอีเวนต์จัดงานอะไรอย่างเงี้ย อยู่ในเรื่อง Friend Zone ถ้าใครดูฉากแต่งงานของโอปอเนาะตอนท้ายๆอ่ะเขามาถ่ายทำกันที่นี่นะคะบรรยากาศสวยและร่มรื่นมาก เหมาะสำหรับแบบสไตล์ชิลๆวัยรุ่นเขาก็พาแบบพ่อแม่ผู้สูงอายุเขาก็มากันได้นะคะเกาไม้ล้านนาตั้งอยู่ที่อำเภอสันป่าตองนะคะทุกคน search จาก map ได้เลยเนาะถ้าใครสนใจก็อย่าลืมมาแวะกันได้นะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย